ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จันนะครับ ตอนนี้เวลาสองทุ่มเจอกับพี่บุรวีชมจินดาสวัสดีครับพี่บุรวีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ประเด็นร้อนของเรานะครับ ต้องบอกว่าห้ามพลาดนะครับ ต้องติดตามชมทุกนาทีเลยนะครับ ชื่อตอน นายกยอมลาออก พ่อลูกขอลี้ภัย ร้อนมากเรื่องราวมันเป็นยังไงครับ พี่บุรวีครับ
ร้อนครับร้อนยอมรับ จะอยู่ยังไง ผมต้องถามกลับไปว่าจะอยู่ยังไง คุณได้ไปสารภาพกับผู้ใหญ่ ซึ่งอยู่ในกลุ่มอนุรักษ์นิยมซึ่งเขาเป็นผู้ใหญ่ของบ้านเมือง บอกว่าดิฉัน ยอมลาออกแล้วค่ะ แต่มีข้อแม้ด้วยนะ
อืม
แต่ พ่อลูกเนี่ยขอลี้ภัยการเมือง ผมบอกไม่ได้ ท่านจะว่าไงผมไม่รู้นะ ลี้ภัยการเมืองแล้วบอกว่า คดีต่างๆที่มีอยู่ให้ยกเลิกต่อกันไม่ได้ กฎหมายคือกฎหมายนิติรัฐนิติธรรมต้องมีอยู่คุณยังต้อง ต้องรับผิดชอบในความผิดที่คุณได้กระทำมา ความผิดที่คุณได้กระทำคุณนายกรัฐมนตรีคุณต้องรับผิด แม้กระทั่งพ่อของคุณเรื่องชั้นสิบสี่ แล้วแต่ศาลจะว่าไงก็ต้องว่าตามนั้นคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองที่ขึ้นศาล และจะไต่สวน สืบพยานบุคคลไอ้สืบพยานจำเลยและพยานโจทก์ในเดือนหน้าก็ต้องว่าตามนั้น ต้องว่าตามนั้น และคุณจะหนีไม่ได้ก็แล้วกัน ไม่ต้องมาพูดว่าขอลี้ภัย โดยการยอมลาออกจากนายกรัฐมนตรี มันไม่ได้หรอกครับมันง่ายเกินไป
อืม
มันง่ายเกินไปเพราะการกระทำของคุณเนี่ย มันเป็นการกระทำที่ ขัด ต่อ กฎหมายความมั่นคงแห่งรัฐ มาตราหนึ่งร้อยสิบเก้ามาตราหนึ่งร้อยยี่สิบและมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ซึ่งมีการระวางโทษถึงประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิต
ครับ
คุณไม่ใช่ตาสีตาสาตามาจะมี คุณเป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยเป็นผู้นำของประเทศไทย แล้วคุณจะมาทำอย่างนี้ไปพูดง่ายๆว่าขอลี้ภัยและดิฉันจะลาออก จากนายกรัฐมนตรี แล้วมีข้อแม้ว่าขอให้พรรคเพื่อไทยเข้าร่วมรัฐบาลคราวนี้ด้วย ถามว่าใครเขาจะเอาพรรคเพื่อไทยเข้าร่วม สมมุติว่าคนต่อไป จะเป็นคุณชัยเกษมซึ่งคุณชัยเกษมก็ป่วยอยู่ มันก็เป็นพวกเดียวกันกับคุณนั่นแหละแล้วมันได้ประโยชน์อะไรขึ้นมา ที่คุณจะเสนอคุณชัยเกษม จะเสนอคุณอนุทิน ได้ข่าวว่าคุณอนุทินไม่เอาไม่ร่วมลุงป้อมพลเอกประวิตรได้ให้สัมภาษณ์เมื่อเย็นนี้บอกไม่เข้าร่วมรัฐบาลนี้เด็ดขาดรู้สึกยังไงคุณไม่แคร์เสียงประชาชน คุณคิดว่าถึงเวลาคุณเคลียร์ได้ ถึงเวลา คุณเอาหญ้าไปแจกได้ คุณอย่าดูถูกประชาชน ประชาชนเขาไม่เอากับคุณแล้วเขารักชาติยิ่งชีพ เขารักบ้านรักเมืองเขารักชาติแล้วเขาไม่รักคนที่เป็นไส้ศึก เขาไม่รักคนที่มีพฤติกรรมในการขายชาติ ฉะนั้นคุณลาออกไปเถอะ